จะเหล้าหกหมดแล้วนะ
ยังไม่เติมเดี๋ยวสั่งมาอยู่
เดี๋ยวตักมาอยู่
มีเหรอของพี่หลุยไง
ไปกินด้วยกันไปกินด้วยกัน
เป็นอะไรนี่โอ้โห อะไรเนี่ย
เครียดมากเลยพี่นุ้ย
เครียดเรื่องอะไรอีกแล้ว
หลายสิ่งหลายอย่างพี่
เอาสักอย่างก็ได้
เอาสักอย่างหนึ่งนะพี่นะ
เอาแบบว่าเป็นอะไรปวดหัวเอาตลกตลกก่อนก็ได้น้อง
ได้ครับพี่ปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไปดูรสเป็นกรดในกระเพาะประมาณนี้ครับพี่
อันนี้เหรอ
คือเป็นแบบ
อันนี้ตลก
แล้วกัน
นี่ตลกเลยใช่ไหม
ตลกแล้ว
งั้นเอาแบบไม่ตลกดิเอาแบบไม่ตลกอะ
ก็แบบเดิมอะ
ก็แบบเดิมอะพี่นุ้ย
เอาอารมณ์ดีแล้ว
บ้าได้ไงพี่
ดีแล้วเนี่ย
ไม่ใช่พี่
มันเครียดอะไร
เครียดอยู่พี่นุ้ยเครียดดิคือคิดเรื่องเมียครับอาจารย์
เมียอีกแล้วเหรอ
เมียของผมไงพี่
มันยังไงเล่าสิ
ออกจากบ้านนะฮะตั้งแต่เช้าพี่ ตั้งแต่เช้าตู่เลยฮะแล้วก็จะกลับมาถึงบ้านทีเดียวพี่นุ้ยดึกดื่นเลยพี่ผมก็เลยนึกว่าเมียผมเนี่ยซีเรียสหรือไม่นะครับอาจารย์นุ้ยเขาอาจจะนอกใจผมก็ได้
เฮ้ยคุณ
เอาจริง
อันนี้คุณกำลังระแวงและคิดมากคิดว่าสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้มันกำลังจะกลับมาหาเราใช่ไหม
อุ้ยแรงมากเลยอะ
ไม่ใช่แรงเพื่อนเมื่อก่อนคุณเคยออกจากบ้านเช้ากลับบ้านดึก
ใช่
แล้ววันนี้เมียออกจากบ้านเช้ากลับบ้านดึก
ใช่
นั่นแหละเขาทำแบบคุณไง
ผมไม่ได้คิดเรื่องเมียตอนนี้
เครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องมึงนี่แหละ
เอ้า อะไรวะ
มึงนี่อำเก่งมาก
ไม่ได้อำคุณทำงานเยอะเมียคุณก็ไปทำงานไง
ตัก
คิดไปเองเพื่อน
บอลมึงก็ไปซักไซอะไรวะมานั่งกินเหล้ากันเราสนุกสนานไอ้อย่าไปคิดมากตักชน
ครับ
ชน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 
กลมกิ๊ก
นี่จริงๆพี่ก็เหมือนกันแหละพี่ก็เครียดไม่แพ้ตั๊กหรอก
เครียดเรื่องอะไรฮะอาจารย์
คือเครียดเรื่องบอลเลยดิมันไปซื้อรถตู้มา แล้วมาแต่งเหมือนพี่เลย
ก็ดีแล้วไงฮะจะได้เป็นแก๊งเดียวกันไง
ก็ได้แต่งมาใช้แล้วแต่งเอามาอำไงก็พี่สอนเงินตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยพี่ซีเรียสมากเลยอยากขับจักรยานแล้วกูเนี่ย
แล้วพี่จะไปซ่อนตรงไหนครับจักรยานอะ
ก็ตรงแกนที่นั่งไงเอาเบาะออกแล้วก็ซ่อนอะไรของมึงเนี่ย นี่ยังไม่ทันซื้อเลยแม่งเตรียมอำแล้ว ชอบเลย
มันติดอำพวกเราอะพี่
อย่าไปคิดมากนะไอ้เรื่องซ่อนเงินเนี่ยตลกเขาก็ซ่อนกันทั้งนั้นก็เรียกรุ่นสู่รุ่น นะ รุ่นสู่รุ่น มา
เป็นตกทอด
ชนชน
ชนให้ชนชน
ชนชนชนจะไปนี่เยอะ รุ่นสู่รุ่น
พี่หลุยเนี่ยเป็นคน happy happy จริง จริงๆก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมาย
ถูกต้องพี่หนุ่ย
ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปวันๆ
ทำงานเลิกงานกินเบียร์ดูหนังดูอะไรก็ว่าไป
พี่หนุ่ยเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัว
ใช่
เอาเสื้อวินเทจเอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเนี่ยนะ ใส่เสื้อวงคริส
วงคริส
วงอิสลามวงพุทธ
ไอ้แจ๊สไปที่ไหนบ้า
ไม่ได้เกี่ยว
คือ
แล้วพวก
เฮ้ย พี่หลุย พี่ นี่พี่เมามากเลยเนี่ย
เมาอะไรก็เพิ่งกินไม่กี่แก้ว
พากลับเขาสามมุกเลย
เพิ่งอามกันไปได้เลย
หน้ามันแดงมากครับพี่
นี่พี่เมาหน้าแดงและแจ๊สเวลามึงเมาอ่ะ
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
เมียบอกตลอด
เฮ้ยน้องน่ารักกับชวน เฮ้ยน้องที่น่ารัก
เบาๆพี่หนุ่ยนะอย่ากินเยอะค่อยๆค่อยๆ
สบายใจนะ
นี่แต่ละคนมีเรื่องเครียดกันหมดเลย แจ๊ดอะ
มีเรื่องอะไร
เครียดเหมือนกันแต่เครียดแบบบอกใครไม่ได้มันเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยแล้วมันพูดลำบากเกินไม่เข้าใครไม่ออก
แล้ววันนั้นเครียดไหมที่พัทยา
เครียดดิเครียดแต่มันเลิกไม่ได้ แล้วก็ต้องดึงหน้ายังไงก็ต้องทำเหมือนเดิมอะทำให้รู้สึกเหมือนเดิมแต่ใจไม่เหมือนเดิมอะบางทีโกรธด้วย มึงถามเพื่ออะไรวะ ไม่เครียด
ว่าเครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องพี่
เรื่องพี่ชาย
พี่ชายทำงานด้วยกันนะแล้วก็เล่นตลกไม่คมอะ แล้วลูกหนักลูกเบาอะไรไม่มีอะไรเล่น
ไอ้แจ๊ค ตลกเว้ยไม่ใช่ไม่โกนก็คมอะไร เฮ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่ปัญหาของมึงมันปัญหาของกู ชน
พี่หลุยผมว่าพี่เมาแล้วนะพี่กลับบ้านดีกว่าพี่หลุย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่พี่อยู่ได้ยันหว่าง
เนี่ยแล้วเมากลับไปก็นอนเลยไม่ได้แปรงฟันเลย
กินแอลกอฮอล์แล้วไง
อ๋อฆ่าเชื้อ
พี่หลุยเขาเป็นสไตล์เขาไอ้แจ๊ดเองก็รู้ว่าชวนชื่นอ่ะแต่งตัวบ้างอะไรบ้าง บางทีมุกไม่ต้องอะไรก็
ไอ้สันนี่ผ่าตัดแล้ว
เขาเป็นตลกสไตล์แต่งตัวมากกว่า แต่ถ้าให้มันใช้คำพูดหรืออะไรก็มีได้บ้าง นะ
ไม่แต่เขาก็ต้องน่าจะปรับปรุงหน่อย
ใช่แต่ถ้าแต่งตัวเนี่ยเขาออกมาถ้าแต่งหญิงเนี่ยโดนเลย อย่าไปว่าพี่เขาเลยให้เขาพี่ได้พักก่อนเขามาเจอพวกเราก็มีความสุขแล้ว ผ่อนคลายอ้าวพี่หลุยชนแก้วดีกว่า ว้ายว้ายว้ายไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย เหี้ยตกใจเลยใครเนี่ยพี่หลุย พี่หลุยเป็นอะไรปะเนี่ย
เฮ้ย
พี่เอกนุ้ย
โอ้นึกว่าใครโทนี่สตาร์ค ไอรอนแมน
พี่หลุยเฮ้ยถ้าไม่ไหวกลับบ้านก่อนนะพี่
เฮ้ยครับครับครับ
มันแดงพี่มันนี่มันเกินเลือดฝาดแล้วนะเนี่ย
พี่หลุยนี่ทรงเจ้าพ่อกวนอูปะเนี่ย ทำไมหน้าแดงก่ำเงี้ยพี่
พี่หลุยจะหลับแล้วนะพี่หลุย
พี่หลุยอ่ะอย่างงี้วันนี้อยากสนุกสนุกเต็มที่ไปต้องทีอ่ะชน
เดี๋ยวพี่ว่าบ้าเดี๋ยวพี่
โอ้มันลิ้นเหลวมาแล้วนะเนี่ย
พี่หลุย
ได้
พอเถอะพี่
พี่ได้อยู่แล้ว
พี่หลุยไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่แล้ว
หนักไปนะ
ฮะ
ไหวอยู่พี่ได้
มาชน
ใช่
โอเค แต่พี่หลุยส์ก็ไม่เคยกินหนักอย่างนี้นะ
ใช่
เขาอาจจะเครียดอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละ
ไม่แต่มีความสุขก็ทำให้เถอะไม่เกี่ยวหรอกมีความสุขก็กินไปเถอะกินมันไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะใช่ปะล่ะ
จริงๆอ่ะเขาจะหยุดตั้งแต่แก้วเมื่อกี้แล้วมึงไอ้ไปยุให้เขากินอีกชนเนี่ย
เขามีความสุขให้เรากินไปเถอะพี่เขากินไม่ได้มี
เดี๋ยวมึงเอาเขากลับบ้านเลยนะ
เอาได้เดี๋ยวผมไปส่งเขาก็ได้
ได้พี่หลุยส์
เชี่ยแดงยันแว่นเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างพี่บอกแล้วแล้วไม่ค่อยเก่ง
พี่เห็นพวกผมไหมเนี่ย
ลุย
พี่จะบอกนะแว่นก็เลือดกรุ๊ปโอ ไอสัตว์แดงยังแว่น
ตักนี่ไงตักอยู่นี่
พี่คนมีความสุข
ขอโทษ
ไม่น่าจะไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่พี่หลุยบอกไม่ไหวเงี้ยไหวทุกทีอ่ะพี่หลุยชน
โอ้ยสัตว์ยังไม่หยิบแก้วเลย
เอ้ยเดี๋ยว
พี่เมาเหรอเนี่ยเมาปะเนี่ย
พี่ว่าพี่ไม่ไหวพี่กลับบ้าน
พี่เมาไงพี่เมาเหล้านี่ไง
เอาชนเลยเอาชนไหม
พี่เอาเลยไหนๆชวนเดียว แดกให้เต็มที่ เมาเหล้าปะเนี่ยพี่
พี่
พี่
ใคร
เมาเหล้าปะ
ไปส่งพี่ที่บ้านได้ปะ
พี่เมาเหล้าปะเนี่ย
ไม่กูไม่ได้เมาเหล้าอะ
พี่เมาอะไร
เมาสีที่ไอ้เชี่ยแล้วก็ทาให้ โอ้ยกัน
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ